สวัสดีค่ะ วันนี้กลุ่มพวกเราจะมานำเสนองาน กลุ่มชาติพันธุ์ ไทยลาวและไทยโคราชค่ะ ไปรับชมรับฟังกันเลยค่ะ
ไทยโคราชเป็นชื่อกลุ่มชาติพันธุ์ที่ใช้เรียกกลุ่มของตนเอง ซึ่งผู้คนส่วนใหญ่จะอาศัยบริเวณจังหวัดนครราชสีมาในปัจจุบัน รวมไปถึงจังหวัดลพบุรี เพชรบูรณ์ บุรีรัมย์ และในบางอำเภอของจังหวัดชัยภูมิค่ะ กลุ่มคนเหล่านี้ถูกจำแนกจากภาษาที่พูดเหน่อและเป็นเอกลักษณ์ที่มีความใกล้เคียงกัน ซึ่งจากภาษาพูดที่เป็นเอกลักษณ์พิเศษนั้นทำให้กลุ่มคนโคราชมักถูกเรียกจากกลุ่มคนอื่นๆ ว่าเป็นชาวไทยเดิง ไทยเบิง หรือไทยดา ซึ่งเป็นคำลงท้ายประโยคของชาวไทยโคราชที่แปลว่าบ้างหรือด้วยค่ะ ตระกูลภาษา ตระกูลภาษาไทยกระได สำเนียงโคราช มีรากเหง้าจากสำเนียงหลวงกรุงศรีอยุธยา ของคนยุคต้นอยุธยาที่พูดเหนือแบบลาว มีสำเนียงต่างจากคนไทย มีความใกล้เคียงสำเนียงระยอง และจันทบุรี ทางชายฝั่งทะเลตะวันออก เพราะมีรากเหง้าจากสองฝั่งโขงด้วยกันค่ะ ภาษาพูดนะคะ ภาษาโคราชเป็นภาษาที่ใช้กันในหมู่คนของไทยโคราช เป็นการผสมผสานกันระหว่างภาษาโคราชภาคกลาง กับภาษาของคนพื้นเมืองเดิมของคนจังหวัดนครราชสีมาค่ะ กลายเป็นภาษาที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวทั้งด้านสำเนียง สำนวน และคำศัพท์บางคำที่แตกต่างกันออกไปค่ะ ในปัจจุบันนะคะ ผู้พูดภาษาโคราชจะเป็นคนรุ่นเก่า หรืออยู่ตามชายฝั่งชนบท ชาวโคราชที่อยู่ในเขตเมือง มักจะพูดภาษากลางในการติดต่อสื่อสาร แต่เมื่อพูดกับคนโคราชด้วยกัน มักใช้คำภาษาไทยกลาง มาปรับเสียงวรรณยุกต์ให้เป็นสำเนียงโคราชค่ะ ภาษาเริ่มมีการสูญหายของทางภาษาลงไปเป็นอันมาก เพราะในปัจจุบันคนรุ่นใหม่เริ่มมีการใช้ภาษาไทยกลางมากขึ้น ประกอบกับมีการอพยพของคนต่างถิ่นเข้ามามาก จนบางแห่งไม่มีการรับรู้และเข้าใจในภาษาโคราชเป็นอันภาษาของตนค่ะ ถิ่นฐานนะคะ พบว่ามีการตั้งถิ่นฐานในเขตจังหวัดนครราชสีมา ตั้งแต่สมัยก่อนประวัติศาสตร์ สมัยทวารวดีจนถึงสมัยกรุงศรีอยุธยาค่ะ และรัตนโกสินทร์ก็ได้รับอิทธิพล วัฒนธรรมไทยภาคกลางเป็นสำคัญ และยังได้รับวัฒนธรรมเขมร และวัฒนธรรมไทยลาวเข้ามาผสมผสานอีกด้วยค่ะ ทำให้กลุ่มชาติพันธุ์ไทยโคราช มีเอกลักษณ์เฉพาะทั้งภาษาพูด อาหาร รวมทั้งการละเล่น โดยเฉพาะเพลงโคราชค่ะ ในศาสนานะคะ กลุ่มชาติพันธุ์ไทยโคราช ผู้คนส่วนใหญ่จะนับถือศาสนาพุทธค่ะ ในส่วนของความเชื่อนะคะ กลุ่มไทยโคราชมีลักษณะคล้ายคลึงกับไทยลาวค่ะ คือเชื่อในเรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์ รูปเคารพ นับถือบรรพบุรุษ ภูตผีปีศาจ และเชื่อในเรื่องเวรเรื่องกรรมค่ะ วิถีชีวิตนะคะ เป็นชาติพันธุ์กลุ่มใหญ่ของจังหวัดนครราชสีมาค่ะ มีวัฒนธรรม ขนบธรรมเนียม ประเพณีดั้งเดิมเป็นเฉพาะของกลุ่มตน ทั้งยังมีสำเนียงภาษาพูดที่เป็นเอกลักษณ์ ตัวอย่างนะคะ ชาวพื้นเมืองในอำเภอพิมาย ที่มีภาษาวัฒนธรรมและวิถีชีวิต ที่คาดว่าน่าจะสืบเชื้อสายมาจากบรรพบุรุษจากชาวเขมรค่ะ ในส่วนของการแต่งกายนะคะ การแต่งกายของไทยโคราชในปัจจุบันจะเป็นไปตามสมัยนิยมค่ะ หากมีงานบุญหรือพิธีต่างๆ จะสวมเสื้อผ้าตามอัตลักษณ์ โดยสวมเสื้อแขนกระบอก ซิ่นไหม โดยเฉพาะซิ่นไหมหางกระรอก เมืองโคราชนับว่าเลื่องชื่อที่มีการถักทอและสวมใส่กันมาตั้งแต่อดีตค่ะ อันเป็นภูมิปัญญาของกลุ่มชาติพันธุ์ที่สืบทอดกันมาค่ะ การแต่งกายรูปแบบของการแต่งกายในอดีต ขอยกตัวอย่างขององค์อาจสายใยทองนะคะ อธิบายว่าการแต่งกายของไทยโคราช ผู้ชายจะนุ่งผ้าขาวม้า หรือกางเกงสายรูด เสื้อคอกลม ส่วนผู้หญิงนั้นจะนุ่งผ้าโจงกระเบน เสื้อแขนกระบอก ห่มสบายทับเสื้อ เวลาอยู่บ้านนิยมใช้ผ้าผืนเดียวคาดอกค่ะ อาคารบ้านเรือนนะคะ ชาวไทยโคราชมีเอกลักษณ์ของกลุ่มชน คือการสร้างเรือนยกเสาสูงค่ะ แบบเรือนไทยมีหน้าต่างประตูบานเล็ก สลักของประตูเป็นลวดลายแบบง่ายๆค่ะ ฝาเรือนคือฝาฝาก ฝาครอบเป็นต้นค่ะ ในส่วนของวัฒนธรรมนะคะ วัฒนธรรมโคราชได้แก่มีเพลงพื้นบ้านที่เรียกกันว่าเพลงโคราช ใช้ดนตรีพื้นบ้านคือมโหรีโคราช และที่เป็นเอกลักษณ์สำคัญคือใช้ภาษาในชีวิตประจำวัน ภาษาโคราชเป็นภาษาที่มีวงศัพท์ สำเนียง สำนวน เป็นภาษาที่มีเอกลักษณ์เฉพาะของตนเองค่ะ ในประเพณีนะคะมีทั้งหมด สิบสอง เดือนนะคะ ในเดือนมกราคมจะเป็นการทำบุญต้อนรับปีใหม่ ใส่บาตรข้าวสารอาหารแห้ง ในเดือนกุมภาพันธ์จะเป็นตรุษจีนไหว้เจ้า ในเดือนมีนาคมนะคะจะเป็นวันมาฆบูชา บวชบวชสามเณรภาคฤดูร้อน เดือนเมษายนนะคะ จะเป็นวันสงกรานต์สรงน้ำพระ รดน้ำดำหัวผู้ใหญ่ ผ้าป่าต้นตระกูล เดือนพฤษภาคมนะคะ จะเป็นวันวิสาขบูชา ทำบุญกลางบ้าน ไหว้ศาลปู่ตา ส่วนเดือนมิถุนาไม่มีค่ะ เดือนกรกฎาคมนะคะ และเดือนสิงหาคมจะเป็นหล่อเทียนเข้าพรรษา เดือนกันยายนไม่มีนะคะ เดือนตุลาคมจะเป็นทำบุญวันศาสตร์ไทย เดือนพฤศจิกายนจะเป็นการกวนข้าวทิพย์วันออกพรรษาค่ะ และเดือนธันวาคมนะคะ จะเป็นประเพณีไหว้ศาลเจ้าพ่อเจ้าแม่ค่ะ ประเพณีนะคะ ประเพณีการเกิดของผู้หญิงเมื่อตั้งครรภ์จะมีการปฏิบัติตนเช่นเดิมปกติ คือยังทำงานบ้าน ทำไร่ทำนา ทำสวนทำไร่ ในระหว่างการตั้งครรภ์นั้น มีความเชื่อมีข้อควรปฏิบัติว่า ห้ามทำบาป ไม่ตกปลา ไม่ฆ่าสัตว์ ไม่ให้ไปดูคนอื่นคลอดลูก เพราะมีความเชื่อว่าจะทำให้คลอดลูกยากค่ะ
ไทยลาว คนลาวเวียงเวียงจันทน์หรือคนไทยลาวหรือไทยอีสาน อพยพเข้ามาหลายรุ่น ส่วนใหญ่เข้ามาเมื่อครั้งสงครามปราบปรามเมืองเวียงจันทน์สมัยกรุงธนบุรี และมีการติดต่อค้าขายกันมากขึ้น เมื่อทางรถไฟสายกรุงเทพนครราชสีมาสร้างเสร็จ ไทยลาวเป็นกลุ่มชาติพันธุ์กลุ่มใหญ่กลุ่มหนึ่งรองจากไทยโคราช กลุ่มชาติพันธุ์ไทยลาว ถือเป็นกลุ่มชาติพันธุ์ที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ เป็นกลุ่มเก่าที่สุด อพยพเข้ามาตั้งหลักแหล่งในแถบอีสาน โดยเฉพาะในจังหวัดสกลนคร กลุ่มชาติพันธุ์ไทยลาว จะเป็นการอพยพจากบริเวณเขตจังหวัดอุบลราชธานี จังหวัดกาฬสินธุ์ มหาสารคาม ยโสธร เข้ามาอาศัยอยู่เขตตามพื้นที่เป็นเนินสูง เป็นโคก และมีลุ่มน้ำไหลผ่าน ตระกูลภาษา ตระกูลภาษาไทยกะได กลุ่มไทยลาว หรือทั่วไปเรียกว่าชาวอีสาน มีภาษาพูดเป็นภาษาเดียวกับคนลาว ในสปปลาว มีตัวอักษรของตัวเองใช้มาตั้งแต่สมัยอยุธยาเป็นอย่างน้อย และอาจจะร่วมกับสมัยสุโขทัย ถิ่นฐาน เรื่องถิ่นเดิมของชาติพันธุ์ไทยลาวมีแนวคิดสองอย่างค่ะ หนึ่ง ถิ่นเดิมของเราอยู่ที่อีสานนี่เอง ไม่ได้อพยพมาจากไหน ถ้าเหมาว่าคนบ้านเชียงคือลาว ก็แสดงว่าลาวมาตั้งหลักแหล่งที่บ้านเชียงมากกว่า ห้าพันหกร้อย ปีมาแล้ว ถิ่นเดิมของลาวอยู่ที่อีสานค่ะ และมีมาจากที่อื่นด้วย แนวคิดนี้เชื่อว่าคนอีสานน่าจะมีอยู่แล้วในดินแดนที่เรียกว่าอีสาน สอง คนอีสานนั้นน่าจะมีคนหลายกลุ่มหลายชาติพันธุ์ปะปนกันอยู่ค่ะ และในหลายกลุ่มนั้นน่าจะมีกลุ่มชาติพันธุ์ลาวอยู่ด้วย ซึ่งสอดคล้องกับหลักฐานงานเขียนของนักวิชาการบางคนที่กล่าวว่า หลังจากพวกละว้าหรือพวกข่าหมดอำนาจลง ดินแดนอีสานก็ถูกครอบครองโดยขอมและอ้ายลาว
วิถีชีวิตของชาวไทยลาว ในช่วงฤดูร้อนนะคะ ชาวไทยลาวผู้หญิงส่วนใหญ่ก็จะสานตะกร้า สวิงไว้สอยไข่มดแดง ส่วนผู้ชายก็จะออกไปเลี้ยงวัวเลี้ยงควายค่ะ ในช่วงฤดูฝนนะคะ จะเป็นช่วงทำนาของชาวไทยลาว ชาวบ้านก็จะออกไปเก็บเห็ดเก็บหน่อไม้เก็บดอกกระเจียวและเก็บผักต่างๆอยู่ตามป่าค่ะ และมีการออกไปหาปูปลากุ้งฝอยตามไร่ตามนาค่ะ ในช่วงฤดูหนาวนะคะ ก็จะเป็นช่วงเวลาของการเก็บเกี่ยวข้าวค่ะ ชาวไทยอีสานนะคะจะรวมตัวกันอีกครั้ง รวมตัวกันในที่นี้นะคะ หมายถึงว่า คนวัยรุ่นก็จะกลับมาที่บ้านนะคะ เพื่อที่จะมาเก็บเกี่ยวผลผลิตช่วยครอบครัวนั่นเองค่ะ
การแต่งกาย การแต่งกายที่สำคัญของผู้คน ซึ่งผู้หญิงนุ่งซิ่นหรือผ้าถุง มีลักษณะที่แตกต่างกันไปตามท้องถิ่น ทั้งขนาดการนุ่ง และลวดลายบนผืนผ้า โดยปัจจุบันก็ยังสวมใส่กันอยู่ แต่ลักษณะลวดลายก็จะแตกต่างกันไปตามยุคสมัย ชาวลาวอีสานในปัจจุบัน คนวัยกลางคนหรือสูงอายุอาจจะยังนิยมใส่ผ้าซิ่น ทั้งในชีวิตประจำวันหรือในโอกาสพิเศษต่างๆ หรือบางครั้งก็มีการประยุกต์ผ้าที่มีลวดลายแบบลาวเดิม เป็นเครื่องแต่งกายรูปแบบใหม่ ที่บ่งบอกความมีรสนิยม และอนุรักษ์วัฒนธรรมพื้นถิ่นไปด้วยในตัว แต่สำหรับคนรุ่นใหม่ส่วนใหญ่ก็แต่งตัวตามสมัยนิยม อาจจะมีการแต่งตัวตามขนบการแต่งกายแบบโบราณอยู่บ้าง ในโอกาสพิเศษต่างๆ หรือการแสดงออกตามนโยบายของรัฐ
เครื่องประดับนะคะ นิยมเครื่องเงินเช่นเดียวกับกลุ่มคนอื่นๆค่ะ นอกจากเครื่องเงินนะคะ ยังนิยมสวมสร้อยที่เป็นรัตนชาติ สอดชายเสื้อในซิ่นหมี่ไหม คาดด้วยเข็มขัดเงิน จุดเด่นอีกประการหนึ่งของชนเผ่าไทยลาวค่ะ
อาคารบ้านเรือน กลุ่มชาติพันธุ์ไทยอีสานจะตั้งอยู่ติดกับแม่น้ำและนาข้าว ตัวบ้านสร้างจากไม้เนื้อแข็งในท้องถิ่น เช่น ต้นยาง ต้นสัก จะมีลักษณะเป็นบ้านใต้ถุนสูง มีบันไดอยู่ด้านหน้า บนเรือนจะมีการกั้นเป็นห้องนอน มีชานโล่งไม่มีหลังคา ติดกับครัวใต้ถุนบ้าน ใช้เป็นที่เก็บเครื่องมือ และใช้เลี้ยงสัตว์ วัฒนธรรม วัฒนธรรมภาคอีสาน เช่น ฮีตสิบสอง และคองสิบสี่ ก่อเกิดการทำบุญตามเทศกาลในรอบปี ทำให้มีงานบุญผะเหวด บุญบั้งไฟ เป็นต้น ประเพณีในเดือนอ้าย ทำบุญข้าวก่ำ เดือนยี่ บุญคูณลาน เดือนสาม บุญข้าวจี่ เดือนสี่ บุญมหาชาติ เดือนห้า บุญสรงน้ำ เดือนหก บุญบั้งไฟ เดือนเจ็ด บุญชำหะ เดือนแปด บุญเข้าพรรษา เดือนเก้า บุญข้าวประดับดิน เดือนสิบ บุญข้าวสาก เดือนสิบเอ็ด บุญออกพรรษา และเดือนสิบสอง บุญกฐิน
กลุ่มพวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ